สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะนายท่านทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Ene Maid Cafe นะคะ ก็วันนี้ Ene มาเป็นสาว maid ยังไงล่ะคะ น่ารักใช่ไหมล่ะโอ๊ยแต่ว่าเหมือนว่า Ene จะแบบว่าแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ <laughs> maid cafe ของวันนี้จะไม่ได้เปิดบ่อยเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับทุกท่านนะคะ <laughs> มี maid อีกคนไหมคะที่ตัวแดงๆอ่ะ maid เมเนคุงเหรอ เฮ้ยอย่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีแค่เนคนเดียวก็พอนะคะ Ene อยากจะเป็น maid แค่คนเดียวตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นห้ามมาแย่งซีน Ene นะคะ ท่านก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟให้ทุกท่านเยอะๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมเมนูอยู่ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เมเนคุงเป็นคนเตรียมรายการเมนูให้นะคะ เพราะฉะนั้นเมนูอาหารของเนก็คือทำในแบบหวานน้อยค่ะคุณหนูและนายท่านทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะเป็นเบาหวาน <laughs> Ene ใส่ใจลงไปนะคะ เมนูได้รับการเตรียมเรียบร้อยนะคะ โอเคตอนนี้ Ene ได้อาหารมาแล้ว เฮ้ย Ene save ผิดอ่ะ รับอะไรดีคะ ตอนนี้มีทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อที่จะจัดเตรียมเมนูให้นายท่านทุกคนนะคะ Ene ขอเอาโต๊ะมาวางก่อนนะ Ene พร้อมกับการ เสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้มีขนมเค้กนะคะ น่าจะเป็นแบบว่า rainbow rainbow นี่ มีพุดดิ้ง rainbow ด้วย Ene ชอบแบบว่าสี rainbow เพราะว่ามันละมุนดี เอ้า มีป๊อกกี้ไหมคะ มีค่ะท่านนายท่านโคโนะ Ene เดี๋ยว Ene เตรียมป๊อกกี้ให้นะคะ นายท่านโคโนะอยากได้อันใหญ่หรืออันเล็กคะ <laughs> น่าทานไหมคะ มีเล่นเกมป๊อกกี้ไหมครับอีกนี้จะเล่นเกมป๊อกกี้กับนี้เหรอคะ ถ้าใครทานหมดแล้วก็ เขิน สนใจไหมล่ะคะ donate 500รับ1 sexy beam นะคะ เฮ้ย sexy beam เหรอ จริงป่ะไม่ได้เท่าไหร่
500เหรอไม่เอาน้อยไปต้องอันนี้55
นายท่านโซดากอน มาได้เลยค่ะ Sexy beam Sexy beam นายท่านกุราโกะได้สกิไดโย
ว่าไงคะ
คนนี้ คนนี้ คนนี้มัน คนนี้มัน เดี๋ยวนะ คนนี้ใช่คนนี้จริงๆเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอเน่ขอขยี้ตาแบบนึงนะ ใช่คนนี้จริงๆเหรอ
ขออธิบายกันสักครู่ สาเหตุที่เอเนะและช่องแชทตกใจที่คุณอันอัน donate เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากที่คุณอันอันจะ donate ให้เอเนะแค่นี้แหละไม่กวนละ
บ้านะ บ้ากันนะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน นายท่านอันอัน Sexy beam Sexy beam ได้สกิได้ยะ นายท่านอันอันขอบคุณสำหรับการอุดหนุนนะคะ แต่ว่าเอเน่ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อ
พูดใหม่สิคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 เฮ้ยนายท่านอันอัน Sexy beam Sexy beam โอ้ย เอ็นเน่ตกใจจนเสียงไม่มีจะพูดแล้ว Sexy beam นะคะในท่านอันอันไอสเตอริโอ
A few moments later.
อาจจะแบบเก็บเกิดหนึ่งเลยนะนี้นะคะยังไงก็จะเป็นเพราะว่าไม่มี ขอตกใจหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาอุดหนุนกันนะคะเมดคาเฟ่วันนี้ของเอเนไม่คิดว่าจะเปิดร้านดีขนาดนี้